ถ่ายเนี่ยมาถ่ายวิดีโอถ่าย
เอามาใกล้ๆเด็เอามาใกล้ๆกุ้งกิ้งเอามาใกล้ๆกุ้งกิ้งไง
อ้าวกุ้งกิ้งเลยไม่กุ้งกิ้งเลยนะ
สงสัยนำมายืนบังลมหรือเปล่า
มาอีกแล้ว
กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
วันนี้ แฟนเรามันหลงทางเว้ยทุกทีไม่เคยหลง พาไปไหนก็ไม่รู้ เออกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งโอเค
ไปดิ
เดี๋ยวรอเข้าไปกันเกรงใจเขาต้องจอดรอนาน20 นาทีนะ ไปกินอะไรขนมกินเล่นไหมมีแบบ
แล้วมื้อเย็นเขามีให้เรากินใช่ป่ะ
มีวันนี้มีแต่พรุ่งนี้ไม่มี โอ้ใจดีมากนะคนญี่ปุ่น ไอติมไอติม มีอะไรอ่ะ
มีเวลาอยากกินก็กิน
ฮะ เอาไหนดี อันนี้ดีกว่า
เฮียสนใจแต่ไอติม
อ๋อนี่900 เยน อ๋อ
เอาโมจิด้วยเฮีย
ตังค์อะมีตังค์ก็ป่ะ โอเคโอเค550เฉียน
ข้างหลัง
เนี่ย อะไรวะ550
ไม่เอาโมจิด้วยเหรอ
เอานะ
อยู่ในซองสีเขียวอ่ะ
เอานี่เหรอ โมจินี่อันหนึงเหรอ
กินไหมล่ะ
แต่เดี๋ยว
อาหารญี่ปุ่นก็จะให้มีตะมุตะมินิดเดียว
500 300 800ทานคืนแล้วครับ
ฝั่ง
550 อร่อย น่ารักน่ารักชิมกัน
มาละโมจิมาละรับโมจิ
โอเค โอเค ดูดิ
ทำไมอ่ะก็งงอะไร
ต้องงงดูดิ
โมจิ300อันนี้เท่าไหร่
150
เออโอเค
โอเค ในโมจิไงดี ชิมก่อนไหม
ชิมเด็ดชิมไอติมเลย สวยไหมภาพสวยมากเลยอ่ะ ภาพข้างหน้าชัดข้างหลังเบลอ <laughs> อ่ะลองกินโมจิดิ อ่ะ
แหม
ไป
ข้าวตรงนี้ไม่แดงตอนแรกนี่แดงอยู่
กินบนรถไม่ได้ใช่ไหม นั่งกินตรงนี้ได้ไหม
คนละร้านใช่ปะ ถือไว้จะถ่ายรูปให้ เดินขอหน้าร้านเขานะ
ถ่ายวิดีโอเลย ตรงนี้เลยตรงนี้เลยวางตรงนี้เลยตรงนี้เลยตรงนี้
ตรงนี้ดิ จะถ่ายรูปป่ะ เอากล้องมา
อ๋อโมจิเขาห่อไว้เดี๋ยวไว้ไปกินบนรถแล้วกัน
อ่ะ
กินนี่ก่อนกินไอศกรีมก่อน
ถ่ายรูป หนึ่งสองสาม แต่วิดีโอทำไมมันไม่นั่นวะไม่เล็กว่ะ นั่งกินชิวๆครับ ไอศครีม
<laughs> กลางติดแค่ รถซุปเปอร์คาร์
เซริก้าเซริก้า
ไม่ไหว
ไม่ไหวไม่ไหว
ทำชาวบ้านเดือดร้อน รบกวนโสตประสาท อืม เฮ้ย
ไปใส่อะไรดี ครับ
โมจิไว้ไปกินบนรถแล้วกันเนาะ
อืม
โมจิไว้ไปกินบนรถ